โอเคครับก็สำหรับนะครับการตกปลาผิดกฎหมายเนาะปลาที่เป็นเป้าหมายของเราก็คือไอปลาตัวสีส้มๆเนี่ยที่อยู่ตรงหน้าไม่ใหญ่ๆเนี่ยนะครับมันก็จะอยู่ตามแถบชายฝั่ง backwater ตรงนี้นะยาวนะครับตั้งแต่ backwater ไปถึง Thieves Landing ยาวตรงนี้ไปเลยนะครับก็ตามภาพตาม guideline นะครับก็ปลาตัวนี้นะครับเหยื่อที่มันจะกินเนี่ยมันจะไม่กินเหยื่อที่ซื้อจากร้านเนาะมันจะเป็นกินเหยื่อผิดกฎหมายเท่านั้นนะวิธีการหาเหยื่อผิดกฎหมายก็ไม่ยากครับก็ตอนแรกเราก็ต้องใช้เหยื่อที่ซื้อตามร้านนะฮะ อันนี้ลองใช้ นะครับลองใช้เหยื่อกระจอกกระจอกดูบ้างนะดูซิว่าจะตกง่ายขึ้นไหม กันว่าตกง่ายเลย นี่มันกลายเป็นตกยากขึ้นนะครับพอเราใช้เหยื่อไม่เหมาะกับตัวปลาเนี่ยเห็นไหมกว่าจะเต็มหลอดนะฮะ เยอะกันไปเยอะกันมาเนี่ยคือเหยื่อมันไม่เหมาะปลาเล็กก็ต้องใช้เหยื่อถูกปลาที่ใหญ่ขึ้นหน่อยก็อาจจะต้องใช้เหยื่อแพงนะพอมันไม่เหมาะสมปุ๊บมันก็ตกยากนะ เนี่ยนี่คือการใช้เหยื่อนะ ครับสรุปก็คือถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะตกนะครับเพื่อเอาปลาเล็กนะครับไปสับเนาะเพื่อให้ได้ตัวเหยื่อของปลาในการทำปลาผิดกฎหมายนะครับผมก็ต้องอาจจะต้องใช้เหยื่อที่มีราคาถูกนะเพื่อตกปลาซิวปลาสร้อยพวกนี้แต่ถ้าเกิดว่าต้องการทำมาหากินนะไปเจอบ่อน้ำที่มันเป็นปลาใหญ่อะไรเงี้ยเราต้องอาจจะใช้เหยื่อให้มันถูกกับตัว ปลานะครับอันนี้พอเราได้ ปลามาแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะมาที่ตรงนี้ครับ เพื่อที่จะเอาปลาในตัวนะครับมาสับแล้วมันจะมีโอกาส 20% ครับที่จะได้เหยื่อปลาใน ตำนานนะครับหรือว่าเหยื่อที่เอาไว้ตกปลาผิดกฎหมายพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับอันนี้มาแล้วเนี่ยอันนี้ผมตั้งไว้ในเครื่อง test 100%มันจะได้เหยื่อตัวนี้ไหมครับเนี่ยเหยื่อตกปลาประเภทนะครับ spinner รุ่น6นะ มองหานี่ไงเจอแล้วไอปลาตัวที่เราจะต้องตกขึ้นมาให้ได้นะครับตัวนี้แหละที่มันเป็นปลาผิดกฎหมายนะจะรู้ได้ไงว่าใช่ไม่ใช่นะครับจริงๆเรา test ได้เนาะ เราอย่าเหวี่ยงไปตรงที่ปลาซิวปลาสร้อยนะครับไม่งั้นปลาซิวปลาสร้อยมันก็จะกินเหยื่อ ไอตัวเหยื่อผิดกฎหมายของเรานี้ด้วยนะฮะผมกดใช้ปุ๊บดูนะครับ เหยื่ออื่นตัวนี้ไม่กินต้องเป็นเหยื่อนี้เท่านั้น ปึ๊บ ขึ้นมาปุ๊บ ตีเบ็ดเข้าไปครับ โป้เข้าไปนี่ โอ้ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ สรุปคือตัวนี้เป็น lark sturgeon ธรรมดา นะครับไม่ใช่ปลาที่เรามองหาเนาะมันจะตกยากกว่า ปลาในตำนานนะครับ นี่ไงเจอแล้ว โอ้ไม่มีเบ็ด จะตกแกจะตกแก Hook ครับ ปลาในตำนานของเราครับนี่มาแล้วครับ Legendary Lake Sturgeon นะครับนี่เลยตัวที่มีธนูแทงนี่ครับอันนี้คือปลาผิดกฎหมายนะครับพอเราเก็บเข้าตัวปุ๊บ นะครับมันก็จะกลายเป็นนี่เลยครับ illegal fish นะครับปลาผิดกฎหมายส่วนอันนี้ Lake Sturgeon ธรรมดานะมันจะมีทั้งปลาหลอกนะครับแล้วก็ปลา ในตำนานที่เป็นปลาผิดกฎหมายตัวจริงนะครับก็หลังจากที่เราได้ปลาแล้วเนาะ นะครับมันจะเก็บได้1คน1ตัวนะครับแล้วเราห้ามเก็บปลาผิดกฎหมายเนี่ยในม้าด้วยนะครับคือตกแล้วปุ๊บเราต้องเรียกม้าไปขายเลยนะครับซึ่งจุดขายนะครับผมเซตไว้ก็จะมีอยู่2ที่คือจะมีที่ Rig Station 1ที่แล้วก็จะมีที่ตัวแถวแถวคอกม้าสตรอเบอรี่1ที่นะครับส่วนการแจ้งเตือนเจ้าหน้าที่เนาะมันจะมีโอกาส 10% ครับที่จะแจ้งเตือนไปยังเจ้าหน้าที่ว่ามีคนตกปลาผิดกฎหมายอยู่